สวัสดีค่ะ ศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.เกวลี ฉัตรดรงค์ หรืออาจารย์ลี่นะคะ ขอขอบพระคุณเสียงเชียร์แรงเชียร์ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจนะคะ ทั้งใน CUVET เองแล้วก็นอกคณะนะคะ ทั้งในวิชาชีพแล้วก็ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีความรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็สัมผัสได้ถึงความเป็นกัลยาณมิตรของทุกๆท่านนะคะ จากนี้ต่อไปอีก 4 ปีข้างหน้าก็พร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดที่จะนำพาให้ CUVET ไปสู่จุดหมายของการเป็นผู้นำทางด้านวิชาการและผู้นำทางด้านวิจัยด้วย QS Rank Top 50 อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากการเป็นองค์กรที่เป็นผู้นำด้านวิชาการและวิจัยแล้วนะคะ เราจะสร้างองค์กรแห่งความสุข จะเป็นบ้าน CUVET ที่ทุกคนดีใจมีความสุข แล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ พร้อมที่จะเปิดรับฟังทุกปัญหาทุกเรื่องราวของทุกๆคน เพราะทุกคนคือครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ งานทั้งหมดนี้อาจารย์ลี่ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องใช้แรงใจแรงกาย แล้วก็ความร่วมมือจากทุกๆคน แล้วก็ทุกภาคส่วนค่ะ แล้วเราจะก้าวสู่ความสำเร็จไปพร้อมกัน